มทส เรียน 3 เทอม ค่าเทอมแพงนะ ที่บ้านจะส่งไหวเหรอ
ส่งไม่ไหวก็เรียนได้ วันนี้พี่สุดจะพาน้องๆมาดูกันว่า มทส จะมีทุนไหนที่เหมาะกับน้องๆ ที่กำลังจะเป็นนักศึกษาใหม่กันบ้าง ก่อนจะเล่าเรื่องทุน เดี๋ยวเรามาดูภาระค่าใช้จ่ายกันก่อน ว่าใน 1 ปีการศึกษา น้องๆต้องจ่ายค่าอะไรกันบ้าง 1. ค่าหน่วยกิต 2. ค่าบำรุงมหาวิทยาลัย ปีการศึกษาละ 10,000 บาท 3. ค่าบำรุงกิจกรรม 4. ค่าธรรมเนียมหอพัก 5. ค่าน้ำค่าไฟ 6. ค่าใช้จ่ายรายเดือน และ 7. ค่าประกัน หลายๆ คนอาจมองว่ามันเยอะไปไหม แต่ใจเย็นๆก่อน มทส มีตัวช่วย โดยทุนสำหรับนักศึกษาใหม่จะมีดังนี้ 1. ทุนเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา 2. วิทยาศาสตร์บัณฑิตแบบก้าวหน้า 3. มทส ศักยบัณฑิต 4. ทุนสอวนโอลิมปิกวิชาการ 5. ทุนโควต้าผู้มีความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 6. โควต้าดนตรีและนาฏศิลป์ 7. โควต้านักกีฬา 8. ทุนพสวท พี่สุดจะขอจัดหมวดหมู่ตามคุณสมบัติของผู้สมัครแบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ดังนี้ 1. สอบชิงทุน 2. คัดเลือกจากศักยภาพนักเรียน 3. สอวนค่าย 2 เด็กห้องเรียนพิเศษในโครงการที่กำหนด ได้รางวัลในการแข่งขันโครงการที่กำหนด 4. ทุนกิจกรรม ครั้งนี้พี่สุดจะอธิบายรายละเอียดหลักๆเท่านั้น หากน้องๆสนใจ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.sut.ac.th/ces และ scholarship.sut.ac.th/sutscholarship หรือติดตามได้ที่แฟนเพจทุนการศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี 1. ทุนเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา เป็นทุนที่ได้รับแล้วไม่ต้องใช้ทุนคืน หากได้รับทุนนี้ น้องๆจะได้รับการยกเว้นค่าหน่วยกิต ค่าบำรุงมหาวิทยาลัย ค่าบำรุงกิจกรรม ค่าธรรมเนียมหอพักนักศึกษา จะช่วยจ่าย 3,300 บาท และได้รับค่าใช้จ่าย 4,000 บาทต่อเดือน น้องๆที่สามารถสมัครทุนนี้ได้จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. มีรายชื่อยืนยันสิทธิ์เคลียริงเฮาส์ในรอบที่ 1 Portfolio หรือรอบ 2 โควตาพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี 2. กำลังศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือเทียบเท่า หรือผู้ที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษาที่กำหนด โดยทุนนี้น้องๆต้องสอบเพื่อนำ T-score ที่ได้มาเปรียบเทียบกับคนอื่นๆ ที่เลือกสำนักวิชาและสาขาที่เหมือนกัน แต่ละสำนักวิชามีค่าน้ำหนักคะแนนที่แตกต่างกันดังนี้ 2. ทุนศักยบัณฑิต หากได้รับทุนนี้น้องๆจะได้รับการยกเว้นค่าหน่วยกิต ค่าบำรุงมหาวิทยาลัย ค่าบำรุงกิจกรรม ค่าธรรมเนียมหอพักจะช่วยจ่าย 3,300 บาท และค่าใช้จ่าย 4,000 บาทต่อเดือน อยากสมัครทุนนี้ น้องๆต้องมีคุณสมบัติคือ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่มีศักยภาพสูงตามหลักเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยกำหนด โดยจะมีคณะกรรมการประจำสำนักวิชา หรือคณะกรรมการที่มหาวิทยาลัยแต่งตั้งขึ้นเป็นการเฉพาะ เป็นผู้คัดเลือก ทุนนี้จะคล้ายกับทุนเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา คือ เป็นทุนที่ได้รับแล้วไม่ต้องใช้ทุนคืน 3. โควตานักดนตรีและนาฏศิลป์ และโควตานักกีฬา เมื่อได้รับทุนนี้ น้องๆจะได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมหอพักนักศึกษาของมหาวิทยาลัย พร้อมทั้งได้รับการสอนทางวิชาการ น้องๆที่สามารถสมัครได้จะต้องมีคะแนนเฉลี่ย GPAX 5 ภาคเรียนตั้งแต่ 2.75 ขึ้นไป กรณีโควตาดนตรีและนาฏศิลป์ ต้องมีเอกสารรับรองการเข้าร่วมกิจกรรมจากทางโรงเรียน และโควตานักกีฬาต้องได้รับรางวัลชนะเลิศหรือรองรางวัลชนะเลิศการแข่งขันระดับจังหวัด และมีประสบการณ์การแข่งขันระดับจังหวัดไม่น้อยกว่า 1 ปี
แผนการเรียนในระดับชั้นมัธยมก็มีผลต่อการเข้าเลือกศึกษาต่อเช่นกัน
4. ทุนประเภทเงื่อนไขพิเศษ พี่สุดจะจัดออกมาเป็นแผนภาพสั้นๆดังนี้ อย่าเพิ่งน้อยใจไป ถึงแม้จะพลาดทุนเหล่านั้น มทส ก็ยังมีทุนสำหรับนักศึกษาอีกมากมาย เช่น ทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา เลือกทุนที่อยากได้แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี